สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มาพบกับเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับพืชผักสมุนไพร ที่เราสามารถใช้บำบัดดูแลรักษาโรคได้หลายโรคค่ะ ซึ่งสมุนไพรชนิดนี้ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะใช้กินเป็นผักจิ้มน้ำพริก และก็สามารถพบเจอได้โดยทั่วๆไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาว เราจะใช้ดอกอ่อนมาจิ้มกับน้ำปลาหวาน หลายท่านคงมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมุนไพรชนิดนี้คืออะไร แต่สำหรับท่านที่ยังนึกไม่ออก สมุนไพรที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือสะเดานั่นเองค่ะ สะเดาเป็นต้นไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องสรรพคุณยา และก็เป็นต้นไม้ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนค่ะ ต้นสะเดาถือเป็นต้นไม้ที่มีอิทธิพลต่อชาวอินเดียเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านความเชื่อทางศาสนา และการรักษาโรค รวมถึงประโยชน์ใช้สอยด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งจากหลักฐานอ้างอิงในพุทธประวัติเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน มีการบันทึกเอาไว้ว่าต้นสะเดาหรือต้นนิมพะ เป็นต้นไม้ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนา ตามพุทธประวัติกล่าวไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้นำต้นสะเดามาใช้ประโยชน์ในเชิงการรักษาโรคมากมายค่ะ อีกยังพบว่าหลักฐานในตำราสมัยอินเดียโบราณ ว่าด้วยการใช้ประโยชน์จากต้นสะเดาในเชิงการแพทย์ในหลายกรณีค่ะ ด้วยเหตุนี้ต้นสะเดาจึงกลายเป็นต้นไม้แห่งยา และเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีสุขภาพดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งมีวิธีการนำมาใช้ไม่ยุ่งยากค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำมาเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับปัญหาสุขภาพได้เลยค่ะ กรณีใช้รักษาโรครำมะนาด เหงือกอักเสบ ใช้เปลือกสะเดานำมาต้มกับเกลือ โดยใช้ส่วนเปลือกของลำต้นนะคะ ถากเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเปลือก ไม่เข้าไปถึงส่วนแก่น ก็จะทำให้ต้นสะเดาตายได้ค่ะ นำเปลือกของต้นสะเดามาต้มกับเกลือ โดยเติมเกลือให้ออกรสเค็มพอประมาณนะคะ ต้มจนเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วให้นำเอาน้ำต้มเปลือกสะเดากลั้วในปากและบ้วนทิ้ง ทำเช่นนี้วันละ สองถึงสาม ครั้ง จะช่วยลดอาการเหงือกอักเสบ ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ค่ะ สำหรับท่านที่มีอาการปากเปื่อย หรือปากเป็นแผล มีอาการเจ็บภายในช่องปากเมื่อรับประทานอาหาร หรือมีอาการเจ็บคอ ก็สามารถบรรเทาได้โดยการรับประทานยอดสะเดาลวกติดต่อกัน สาม วันนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะหายเป็นปกติได้ค่ะ สะเดายังมีสรรพคุณที่หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ก็คือการดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย โดยการนำใบสะเดามาต้มในน้ำร้อนค่ะ ใช้จิบอย่างน้อยวันละครั้งจะช่วยล้างสารพิษในกระแสเลือด กระตุ้นให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดีนะคะ ซึ่งบางท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ หรือหลับไม่สนิท ก็สามารถใช้ใบและก้านของสะเดา ประมาณสักหนึ่งกำมือของผู้ที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ ใส่น้ำพอท่วมยา ต้มให้เดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว วันละ สามถึงสี่ เวลาจะช่วยให้หลับสบายได้ยิ่งขึ้นค่ะ สรรพคุณอีกอย่างของสะเดาก็คือในเรื่องของการบำรุงหัวใจค่ะ โดยใช้ผลของสะเดานำมาต้มน้ำ จิบวันละหนึ่งแก้ว ช่วยในการขยายหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนเลือดเป็นปกติค่ะ และก็ปรับสมดุลจังหวะการเต้นของหัวใจ ทำให้หัวใจของท่านแข็งแรงขึ้นค่ะ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงผลการเอาไม้สะเดามาทำไม้ถูฟันหรือแปรงสีฟันไว้ทั้งหมดห้าประการนะคะ ก็คือส่วนที่นำมาใช้ทำแปรงสีฟันหรือไม้สีฟันก็จะเป็นส่วนของกิ่งสะเดา ข้อที่หนึ่ง ทำให้สายตาดีค่ะ เพราะสะเดามีสารเบต้าแคโรทีนสูงถึง สามพันหกร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัม ซึ่งถือเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ก็จะมีส่วนในการบำรุงสายตาและเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นค่ะ ปากไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ สะเดาเป็นผักที่มีรสขม แต่อุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งมีรสเปรี้ยว ซึ่งวิตามินซีมีส่วนช่วยในการป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และช่วยดูดซึมแคลเซียม ส่งผลดีต่อสุขภาพช่องปาก เหงือกและฟัน ช่วยลดปัญหากลิ่นปากได้ค่ะ ข้อที่สาม ประสาทรับรสหมดจด สะเดามีวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งจัดเป็นสารอาหารที่จำเป็นและก็สำคัญ ก็คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการเผาผลาญอาหาร ประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันให้เกิดพลังงานค่ะ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่าง และก็สอดคล้องกับคำตรัสของพระพุทธเจ้า ก็คือมีความสำคัญในระบบประสาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการนำกระแสความรู้สึกของเส้นประสาทค่ะ ข้อสี่ ดีและเสมหะไม่รึงรัดอาหาร ก็คือไม่ทำให้อาหารจับกันเป็นก้อนหรือเคี้ยวลำบาก เนื่องจากรสขมของสะเดามีสรรพคุณในการบำรุงน้ำดี ซึ่งน้ำดีมีส่วนสำคัญในการช่วยย่อยอาหารค่ะ และเสมหะในทางการแพทย์แผนโบราณ หากพิการจะทำให้การรับประทานอาหารไม่รู้รสหรือไม่อร่อย ซึ่งถือว่าสอดคล้องกับผลหรือประโยชน์ในข้อที่ห้า ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า การสีฟันด้วยไม้สะเดาจะทำให้รับประทานอาหารได้อร่อยค่ะ ก็คือสะเดาทั้งกิ่งนะคะ ทั้งกิ่งทั้งก้านทั้งใบ สะเดาส่วนที่จะนำมาเป็นแปรงสีฟันจะใช้กิ่งอ่อน ซึ่งขนาดของกิ่งอ่อนก็จะประมาณสักหนึ่งนิ้วก้อย หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นเล็กกว่านั้นนิดนึงก็ได้ค่ะ ซึ่งก่อนที่นำจะเราจะนำมาเป็นแปรงสีฟัน เราก็จะเคี้ยว ให้สะเดานะคะ แตกเหมือนแปรงสีฟัน เหมือนขนแปรงสีฟัน เมื่อได้ลักษณะอย่างนี้เราก็จะถูกับฟัน ในการรักษาฟันแล้วก็มีสรรพคุณตามที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ในขณะที่เราเคี้ยวไปนะคะ ส่วนเปลือกเราเคี้ยวเราไม่ต้องบ้วนทิ้งนะคะ เราจะรู้ว่ามันมีรสขม และก็รสฝาด รสฝาดในทางโบราณจะมีสรรพคุณในเรื่องของการสมานแผลค่ะ ก็คือถ้าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องเหงือกบวม เรื่องลำมะนาด เจ็บปาก ก็ได้รสฝาดนี่แหละค่ะ สรรพคุณทางยาของสะเดา และก็รสขมเราทราบกันไปแล้วนะคะว่ารสขมของสะเดาก็จะบำรุงน้ำดีและก็ช่วยในการย่อย นี่ก็คือ การทำไม้สะเดาให้เป็นแปรงสีฟัน ซึ่งสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ในผลหรือประโยชน์ของสะเดานะคะ ห้าประการนั้นก็ยังมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในประเทศอินเดีย เพราะทุกวันนี้ที่ประเทศอินเดียยังมีการขายกิ่งไม้สะเดาสำหรับทำเป็นแปรงสีฟันตามสถานีขนส่งตามสถานีรถไฟนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ยืนยันได้ดีว่าสะเดาสามารถใช้เป็นแปรงสีฟันในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายเรา คุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องไปลองพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้นใช้ได้ผลจริงแค่ไหนหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งหนึ่งก็คือหลักฐานที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ และการใช้ที่ยังคงใช้อยู่ในประเทศอินเดียน่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าสะเดามีสรรพคุณดังที่กล่าวมาอย่างแท้จริงค่ะ